สวัสดีค่ะทุกคนอ่ะสวัสดีก่อนลูก สวัสดีค่ะพบกับแม่ตามแล้วก็น้องดีน่านะคะ วันนี้แม่ตามแล้วก็น้องดีน่ามีเรื่องจะมาเมาส์มอยเล่าสู่กันฟังนะคะ อ่ะสวัสดีหรือยังคะเอาสาวน้อยสามจุกสวัสดีหรือยังคะกว่าจะได้จุกมานะคะวันนี้เล่นกันแม่ตามหัวหมุนเลยค่ะอ่ะสวัสดีก่อนค่ะ อืมไม่อยากอยู่กล้องแล้วเหรอคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าได้ยินกันไหมวันนี้ตามไม่ได้ใช้ไมค์นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวลองสิขยับมาใกล้ๆนะคะเดี๋ยวจะไม่ได้ยิน ค่ะสืบเนื่องจากเมื่อคืนนะคะตามก็ดูข่าวนะก่อน ก่อนนอนนะก็ค่อนข้างที่จะหลอนเหมือนกันนะข่าวที่ มีผู้ชายอเมริกันใช่ไหมที่เขาเอ่อ ฆ่าแฟนเขาแล้วก็ผู้หญิงก็ท้องด้วยนะแล้วก็ท้องสี่เดือนใช่ไหมคะเออเนาะแล้วผู้ชายนี่เขาเป็นคนอเมริกันแล้วเขาก็มีประวัติอาชญากรรมแบบเยอะมากๆเลยนะคะตามก็เลยจะมาเอ่อคุยนะมา มาเตือนสาวไทยด้วยกันนะคะเพราะว่าตามเคยได้ยินได้รับข้อความในทางเฟซในทางเพจของตามนะว่า มีหลายๆคนที่กำลังหาแฟนฝรั่งบางคนก็เจอทั้งสแกมเมอร์หรือบางคนก็กำลังคบหาดูใจกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะตามก็เลยจะมา เล่าสู่กันฟังนะคะ <laughs> อยากขึ้นมาอีกอ่ะอยากขึ้นกล้องด้วย คือตามก็อยากจะบอกว่าฝรั่งเนี่ยเขาไม่ใช่เทวดานะคะไม่ต้องไปไม่ต้องไปสะออนเขาค่ะคือเราหาแฟนฝรั่งก็จริงนะถ้าเกิดว่าเราก็เช็คประวัติเช็คประวัติเขาก่อนว่าเขาเป็นคนนิสัยใจคอยังไงเช็คว่าเขามีคดีติดตัวไหมหรือว่าเวลาที่เอ่อไปเดทหรือว่าตอนที่ช่วงคบกันก็ดูใจดูว่าเวลาเขาโกรธเนี่ยเขาเป็นยังไงนะว่าเขาเป็นคนใช้ความรุนแรงไหมเป็นคนใช้กำลังไหมนะเพราะว่ามีสาวไทยหลายคนค่ะที่เป็นเหยื่อกับฝรั่งที่เขาแบบใช้กำลังอะไรเงี้ยค่ะคือถ้าเขาแบบทะเลาะกันแล้วไล่หนีเลิกกันอันอันนี้ก็โอเคไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้กำลังใช้ความรุนแรงแล้วถึงขนาดฆ่าเลยอันนี้มันก็ มันไม่ไม่ใช่นะคะมัน โหดร้ายเกินไปนะคะ แล้วก็ <laughs> ก็เช็คกันก่อนเช็คกันนิดนึงค่ะเหมือนเวลาเอ่อตอนที่เราคุยกันจีบกันเนี่ยเป็นแฟนเราก็ดูเวลาที่เขาโกรธ เออว่าเขามีพฤติกรรมมีอาการยังไงเวลาที่ทะเลาะกันก็ เอ่อถอยออกให้ไกลดีกว่าค่ะเพราะว่ามันก็จะ เสี่ยงมันก็ไม่ต้องเสี่ยงนะคะว่าเออไม่ต้องไปเผชิญหน้าเวลาคนเราเวลาที่โกรธต่อให้ไม่มีคดีความติดตัวมาเนาะอารมณ์ชั่ววูบมันก็ก็อันตรายอยู่แล้วเนาะก็อยากจะเตือนสาวไทยด้วยกันนะคะว่า เออเช็คประวัติเขาก่อนเนาะ อย่างเช่นเวลาที่เราต้องเอ่อเดินทางมาต่างประเทศเหมือนเขาชวนไปเที่ยวประเทศเขาเงี้ยค่ะตามก็แนะนำให้ เก็บที่อยู่ของเขาแล้วก็ก๊อปปี้พวกพาสปอร์ตพาสปอร์ตแล้วก็ที่อยู่เบอร์โทรติดต่อเอาไว้ให้ทางบ้านแล้วก็ทางครอบครัวเรานะคะเวลาเกิดเรา เออติดต่อไม่ได้อะไรเงี้ยทางบ้านก็จะได้เออมีที่อยู่ติดต่ออะไรเงี้ยส่งให้ตำรวจได้อะไรเงี้ยอันนี้เผื่อไว้นะคะเหมือนที่ก่อนที่ตอนที่ตามจะมาตามก็ เออ เก็บก๊อปปี้ทุกอย่างเอาไว้ให้แม่ที่เมืองไทยนะคะเผื่อว่าเราไม่รู้ว่าเราเราจะมาเจออะไรเนาะอย่างเงี้ยก็ก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ เนาะแม้กระทั่งเวลาที่เราไปไปเดทไปอะไรเงี้ยลองลองใจเขาดูค่ะบางทีดูอาการเวลาที่เขาโกรธ นะเขาเป็นเขาเป็นคนยังไงถ้ามีเริ่มเริ่มมีอาการแบบรุนแรงเราก็ เออไม่ไม่ ไม่สานต่อดีกว่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงเลยค่ะไม่คุ้ม มีคนปวดนะคะวันนี้มันไม่จะทำคลิปไม่ได้ทำดีเลยค่ะวันนี้อะ โอเคค่ะอย่างนี้ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะ ย้ายประเทศนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามมาเล่าให้ฟังมามาแชร์ประสบการณ์สำหรับคนที่อยู่เมืองนอกมาสิบปีนะว่าเป็นยังไงเมืองนอกดีจริงเหรอสบายจริงเหรอทำไมคนถึงอยากอยู่นะ มันเป็นแบบคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าอะค่ะอ่ะคุณแม่ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ฝนก็ตกค่ะออกไปเดินไม่ได้น้องนีน่าก็เลยงอแงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรอรอให้อากาศดีก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ